ครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับหวยฮานอยนำโชคฮานอยปกตินะครับ สิบแปด นาฬิกา ก็เหมือนเดิมนะครับเน้นเฉพาะล่างนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับงวดแรก ออกมาเข้ามาตั้งแต่วันที่แปด สิงหานะครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณยี่สิบ สองงวดติด นะครับอันนี้เราจะตัวอย่างให้ดูนะครับพิธีดู กับเจ็ดสี่แล้วก็ดูดูเลขดูหลักหน่วยนะครับหน่วย ก็คือสี่เป็นเลขคู่ฉะนั้นงวดต่อมาก็จะต้องมีเลขคู่ติดมานี่นะครับเข้าสองเป็นเลขคู่แล้วก็ เจ็ดคี่ต่อมาก็เป็นเข้าหนึ่งเห็นไหมครับ เป็นเลขคี่นะครับ อันนี้คู่คู่ ต่อไปเลยนะครับตามไปเลยนะครับหกแปด แล้วก็งวดที่ออกศูนย์ก็เป็นศูนย์ แปด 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 เจ็ด ห้าหมายถึงเลขคี่นะครับ สี่ดูที่หลักหน่วยนะครับออกสี่เป็นเลขคู่ ก็เข้าสอง แล้วก็งวดที่ออกอีอ่าสอง สาม สามเป็นคี่ก็เข้าเจ็ดนะครับที่โดนบางนี่เจ็ด แล้วก็แปด งวดที่ออกเจ็ด แปดนะครับแปดเป็นเลขคู่ ก็มาคู่ทั้งเนี่ยนะครับทั้งสิบทั้งหน่วยเลยนี่ก็สองเด้งเลยนะครับ เมื่อวานสองเด้งเต็มๆเลยครับแล้วก็เน้นให้หก สี่ แปดนะครับแต่เจาะเจาะไม่เข้าครับ เจาะก็นึกว่าเลขพี่น้องจะมานะครับเพราะช่วงนี้เลขพี่น้องจะมา แต่จริงๆแล้วมีอีกสูตรหนึ่งนะครับ มาประกบกับสูตรนี้มันได้เป็นคู่ๆเลยเสียดายนะครับสอง สี่ สอง หก สอง แปดเนี่ยแล้วงั้นเรามาดูอีกสูตรหนึ่งเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งก็คือวันนี้นะครับสรุป เมื่อวานออกสี่ไปได้คู่วันนี้ก็คู่นะครับอันนี้สูตรนี้ แม่นมากตามสูตรนี้ไปก่อนนะครับรูดคู่สองก็สอง สี่ หก แปดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเน้นสี่ หก แปดนะครับสี่ หก แปดนี้สี่ หก แปด ก็อย่าลืมสองนะครับสอง สี่ หก แปด แล้วก็มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับอ่านี่สูตรใหม่เลยมาประกบกันนะครับจะได้รู้ว่า มันเป็นคู่คู่หรือคี่คี่หรือคี่คู่นะครับถ้าเป็นคี่คู่ก็เท่ากับอ่าจะเป็นเลขพี่น้องเลยนะครับ ถ้าเกิดเลขเป็นคี่คู่มันก็ต้องเป็นเลขพี่น้องเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็ดูเริ่มตั้งแต่นี้ครับอ่าวันที่สิบแปด เป็นศูนย์นะครับเป็นเลขคู่เห็นไหมครับคู่ คู่ก็มา คู่ เห็นไหมครับเหมือนกันนะครับหนึ่ง คี่ก็มาคี่เนี่ยยาวไปตามลูกศรแล้วนะครับคี่คี่เก้าแปดคู่ออกคู่ ปื้อเนี่ยเขายาวเท่าเพาะยาวเท่ากับ สูตรสูตรหลักเลยนะครับสูตรล่างที่เป็นคู่คี่นะครับอ่า แล้วก็ เมื่อวานสามนะครับที่โดนบางนี่คือสามสาม เลขสามนะครับงั้น วันนี้นะครับอ่าล่างนะครับสูตรประจำก็จะเป็นสี่ใช่ไหมฮะเป็นเลขคู่ ก็รูดคู่ไปนะครับรูดคู่เป็นหลัก แล้วก็ ส่วนสูตรใหม่เป็นคี่ฉะนั้นวันนี้โอกาสที่จะเป็นเลขพี่น้องกลับมาอีกนะครับ เลขพี่น้องก็หนึ่ง สอง สอง สามพวกนี้นะครับ โอเคสรุปก็เน้นรูดล่างเป็นเลขคู่ก่อนนะครับ แต่ถ้าอยากจะเจาะก็ เจาะเป็นพี่น้องนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ